สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองชั้นอนุบาลสองโรงเรียนบ้านจอมพระนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูมาลีนะคะ ในห้องเรียนของครูมาลีอีกแล้ว อืม เด็กๆและผู้ปกครองสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้คุณครูมาลีถึงได้แต่งตัวแบบนี้ ใส่เสื้อยืดแล้วก็มัดผมแบบนี้ ช่วงนี้นะคะ อย่างที่เรารู้กัน เราไม่ได้ไปเจอกันที่โรงเรียนแล้ว ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ช่วงนี้คุณครูเนี่ยจึงได้มีเวลาเดินดูต้นไม้รอบๆบ้านคุณครูค่ะเด็กๆ ซึ่งคุณครูเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลมันเลยค่ะ ต้นไม้คุณครูเนี่ยก็มีตายไปบ้าง ไม่สวยบ้าง ไม่ออกดอกไม่ออกผลบ้าง ซึ่งวันสัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนกันในเรื่องสัปดาห์ต้นไม้ และวันนี้ก็เป็นวันที่คุณครูจะต้องมาสอนเด็กๆในเรื่องของการดูแลรักษาต้นไม้ คุณครูเนี่ยจึงอยากจะมาสอนเด็กๆไปพร้อมๆกับการทำสวนที่บ้านด้วย ว่าจะเป็นยังไง วันนี้นะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนและไปทำสวนดูแลต้นไม้ของเราเนี่ยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ววันนี้คุณครูมีเคล็ดลับการดูแลต้นไม้มาบอกเด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูคุณครูจบแล้วก็ลองไปดูต้นไม้ข้างๆบ้านเราซิว่าต้นไม้เนี่ยเราเป็นยังไง แล้วถ้าต้นไม้ใกล้จะตาย เด็กๆสามารถเอาวิธีการดูแลต้นไม้ของคุณครูเนี่ยไปใช้กับต้นไม้ของเด็กๆได้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปทำสวนดูแลต้นไม้พร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถดูแลต้นไม้ของเด็กๆให้กลับมาสวยและออกดอกออกผลได้ไปเรียนกับคุณครูเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับต้นไม้มาฝากเด็กๆ เดี๋ยวไปท่องไปตามคุณครูเลยนะคะ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ท่องคำคล้องจองเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูถึงการดูแลรักษาต้นไม้กันค่ะ การดูแลรักษาต้นไม้นะคะ จะมีอยู่สี่ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือการรดน้ำต้นไม้ค่ะ การรดน้ำต้นไม้นะคะ เราควรจะรดในตอนเช้าหรือว่าตอนเย็น ช่วงที่อากาศไม่ค่อยร้อนจนเกินไปนะคะ ซึ่งเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็คือจะเป็นตอนหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้า และตอนห้าโมงเย็นถึงตอนสามทุ่มนั่นเองค่ะ ไม่ควรรดน้ำต้นไม้ตอนที่แดดจัดๆนะคะ เพราะว่ามันจะเปรียบเสมือนการเอาน้ำร้อนเนี่ยมาลดนั่นเองค่ะ เราอาจจะรดน้ำวันละครั้งนะคะ แต่ว่าเราลดน้ำในปริมาณที่มากกว่าปกติ หรือว่าจะลดวันละสองครั้งเช้าเย็นก็ได้ค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะก็คือการพรวนดิน การพรวนดินร่วนซุยเป็นประจำนะคะ จะทำให้ดินโป่ง มีช่องว่างในเนื้อดินดูดซับน้ำไว้ได้มากนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยซึมซับลงไปในดินในระดับที่ลึกกว่าปกตินะคะ ถ้าดินแห้งเกินไปเนี่ยอาจจะใช้วัสดุปลูกนะคะ มาคลุมแปลงหรือว่าโคนต้นช่วยดูดซับน้ำนะคะ เช่นพวก กาบมะพร้าวสับหรือหญ้าที่แห้งและปราศจากเชื้อโรคและวัชพืชค่ะ ส่วนข้อสามนะคะก็คือการใส่ปุ๋ยนั่นเองค่ะ การใส่ปุ๋ยนะคะเราจะพยายามอย่างอย่าให้เม็ดปุ๋ยนะคะติดค้างอยู่ที่ใบและยอดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้นะคะ หรือว่าเราสามารถใส่ก่อนรดน้ำได้นั่นเองค่ะ สำหรับการใส่ปุ๋ยนะคะทางใบหรือว่าเราจะฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ยไม่ควรฉีดพ่นในขณะที่อากาศร้อนจัดนะคะ จะทำให้ใบไหม้และไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือข้อที่สี่ การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชนั่นเองค่ะ วัชพืชหรือว่าหญ้าต่างๆนะคะ จะขึ้นอยู่ในบริเวณที่เราปลูกนะคะ อาจจะในกระถางหรือว่าในแปลงผักของเรานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวแย่งอาหารจากพืชหรือว่าต้นไม้ของเราเลยนะคะ ทำให้ต้นไม้นี้ไม่สวย และยังเป็นที่อยู่อาศัยของพวกแหล่งสะสมเชื้อโรคหรือว่าพวกแมลงชนิดต่างๆค่ะ การกำจัดวัชพืชนะคะ เราเนี่ยสามารถจะถอนต้นหญ้าต้นเล็กๆออกจากกระถางต้นไม้หรือว่าแปลงต้นไม้ของเราได้นะคะ ส่วนการกำจัดศัตรูพืชนะคะ ถ้าเราจำเป็นจะต้องฉีดยาฆ่าแมลง คุณครูนะคะ ขอแนะนำให้ใช้ยาฆ่าแมลงแบบปลอดสารพิษ หรือว่าน้ำหมักแบบไล่น้ำหมักแบบไล่แมลงนะคะ เพื่อป้องกันต้นไม้และสุขภาพของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะวิธีการดูแลรักษาต้นไม้ของคุณครู เด็กๆสามารถทำได้เลยใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆคะอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆนะคะ ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านกันบ้างนะคะ เช่น การไปปลูกต้นไม้ ดูแลรักษาต้นไม้ตามที่คุณครูบอกเป็นกิจกรรมของครอบครัวด้วยนะคะ และอีกอย่างช่วงนี้เราเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้ ก็จะอยู่บ้านกับครอบครัวใช่ไหมคะ อยู่บ้านเฉยๆมันก็จะเบื่อชวนคุณพ่อคุณแม่ออกไปทำสวนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะ ที่จะเรียนกับคุณครู อย่าลืมว่าพรุ่งนี้มาเรียนกับคุณครูอะไร และในเรื่องอะไร ก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ